ระหว่างบาหลี กับปีนัง กับบาเกียว ฟิลิปปินส์ กับ แคเมรอนไฮแลนด์ ของมาเลเซีย ประเทศไทยจะต้องไป แข่งขันกับคนอื่นในเรื่องของการที่จะดึงคน ไม่ใช่เฉพาะในธุรกิจกอล์ฟ ธุรกิจทั้งหมดของประเทศไทย ยังจำเป็นจะต้องพัฒนาเรื่องความสามารถในการที่จะสื่อ สัมพันธ์กับคน ที่จะมาเป็นลูกค้า เราอยู่กับอดีตมานาน เราอยู่กับความทรงจำที่ว่าไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใคร มันไม่จำเป็นต้องเรียนภาษาต่างประเทศภาษาอังกฤษเราไม่ดีโดยส่วนรวมเพราะเราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใคร เป็นข้ออ้างแก้ตัวมากกว่าคำอธิบาย 4 ประเทศที่เข้ามาร่วมกับเราตอนจัดตั้งอาเซียน มาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ เป็นเมืองขึ้นของคนอื่นมาก่อนทั้งนั้นและเพิ่งได้รับเอกราช 1967 2510 มาเลเซียเพิ่งเป็น เอกราชมาได้10 ปี เอาละอินโดนีเซีย20 กว่าปี22 ปี สิงคโปร์เพิ่งแยกมาจากมาเลเซียได้4 ปี ฟิลิปปินส์เพิ่งพ้นมาจากการเป็นเมืองขึ้นของอเมริกาไม่นาน เราประเทศเดียวที่ไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใคร เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปพิสูจน์อะไรกับใครบนเวทีโลก ในขณะที่อีก4ประเทศเขาต้องออกไปต่อสู้พิสูจน์ตัวเองว่าเขาคู่ควรที่จะได้อิสรภาพขอบคุณสหประชาชาติขอบคุณประชาคมระหว่างประเทศขอบคุณประเทศที่เป็นอาณานิคมที่ให้อิสรภาพเราไม่จำเป็นต้องไปพิสูจน์อะไรกับใคร เราก็เลยไม่เรียนภาษาอังกฤษ แต่เพราะเขา ออกจากอาเซียนเขาวิ่งเวทีทุกเวที ไปต่อสู้ไปพิสูจน์ตัวเอง เราไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นถึงบัดนี้เดี๋ยวนี้ ในเวทีที่มีการแข่งขันสูงขึ้น ในอาเซียนนอกอาเซียนบนเวทีโลก ความสามารถในการแข่งขัน ในการที่จะไปเจรจากับลูกค้า ในการที่จะไปดึงลูกค้ามา ของเขาสูงกว่า ตรงนี้เราต้องคิดให้ดี เพราะฉะนั้นโอกาสอาเซียนนี่ไม่ใช่โอกาสเฉพาะเตรียมตัวเข้าอาเซียน แต่เป็นโอกาสที่คนไทยทั้งหมดจะต้องมาสำรวจตัวเอง ว่าอันไหนคือจุดอ่อนอันไหนคือจุดแข็งอันไหนคือสิ่งที่จะต้องปรับเปลี่ยนอันไหนคือสิ่งที่จะต้องปฏิรูป เราคือเจ้าของความคิดเรื่องอาเซียน เราคือต้นคิดเรื่องอาเซียน อาเซียนเป็นทรัพย์สินทางปัญญาของคนไทยเป็น intellectual property ของไทยแลนด์ อาเซียนเป็นความริเริ่มอาเซียนเป็น diplomatic legacy แปลว่าเป็น มรดกทางการทูตของไทย และเราทำได้ดีมากๆหลายสิ่งหลายอย่างที่พัฒนาไปเนี่ยเรามีส่วน ปัญหาของเราคือ เราเกาะอยู่กับอดีต เราไม่ได้เตรียมตัวเพื่อการแข่งขันมากนัก ภาคเอกชนของเราเก่งเพราะเขาต้องอยู่รอด แต่ภาคราชการไม่ได้ช่วยเขามากนัก ภาคการเมืองยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ เพราะการเปลี่ยนแปลงทุกครั้ง มันทำให้ความสามารถในการสั่งสมประสบการณ์และความรู้เพื่อจะไปแข่งขันกับคนอื่นเขาเจรจามากี่ครั้งเขาใช้คนคนเดียวถอยหลังกลับไปเรื่องอาเซียน ของเราเปลี่ยนทุกปีผมไปอยู่อาเซียน5 ปีนายกรัฐมนตรี5 คน และต้องบรีฟกันทุกครั้ง นี่คือเรื่องจริงที่ไม่ได้กล่าวโทษใครแต่จะต้องบอกว่ากระบวนการสรรหาคนของเรา ไม่ว่าจะเป็นระดับการเมืองหรือระดับราชการ เราไม่สามารถที่จะสู้กับภาคเอกชนได้เพราะภาคเอกชนหนึ่งเขาอยู่เป็นครอบครัว สอง เขาอยู่แบบสามารถที่จะตัดสินใจได้ ทันที เพราะมันเป็น มีอำนาจเด็ดขาดเป็นเสร็จ แต่ของเรานี่มันหลายเรื่องเลย การเลื่อนลดปลดย้ายให้ตำแหน่ง มันมีกฎเกณฑ์มากมายเลย จนกระทั่งเรา ช้าในการที่จะไปแข่งขัน สนามกอล์ฟเนี่ยไม่มีรัฐวิสาหกิจไหนทำใช่ไหม เป็นของเอกชน exclusive แปลว่า ไม่มีราชการมาแข่งขัน เพราะฉะนั้น you are lucky ท่านโชคดี
ราชการมี
แต่การที่จะนำเอากีฬากอล์ฟไปแข่งขันกับคนอื่น ท่านก็ยังต้องปรับปรุงตัวเอง มีหลายอย่างที่ภาคราชการสามารถสนับสนุนท่านได้ แต่ถ้ารวมตัวแล้วกันและท่านขอเนี่ย จะมีพลังในการขอ จะเอาอยัางไงกับนักกีฬา ที่ต้องการมาใช้ประเทศไทยเป็นที่ฝึกฝน เรื่องวีซ่าเขาจะเอา วีซ่ายาววีซ่าสั้น วีซ่าคน มีอายุแล้ว ที่สนใจเรื่องกอล์ฟอย่างเดียวอย่างอื่นไม่สนใจ กฎเกณฑ์เรื่องทรัพย์สิน เขามาอยู่แล้วเขาสนใจ เขาอยากจะเปิดธุรกิจด้านนี้เขาอยากจะเป็นเจ้าของทรัพย์สินทางด้านนี้ เราจะเอาอยัางไงกับเรื่องคอนโดเรื่องทรัพย์สินเรื่องที่ดิน ก็ต้องไปคิดกัน ขณะนี้ได้ข่าวว่ากำลังคิดอยู่ว่า แทนที่จะให้ ซื้อ จำนวนจำกัด เปิดให้เช่าระยะยาวที่ใหญ่กว่าดีไหม99 ปี 99 ปีในการเช่าที่ดินในประเทศไทย เพื่อทำธุรกิจอะไรก็ได้แต่เขามีการันตีว่า เขามี99 ปีอยู่ในมือ ถ้าเขาจะพัฒนาสนามกอล์ฟเขาลงทุนได้เพราะมันยาวพอ จะเอากันยังไง กลุ่มที่ทำธุรกิจกอล์ฟด้วยกัน คิดยังไง รวมตัวกันเป็น coalition หรือกลุ่มผลประโยชน์ เพื่อที่จะศึกษาเรื่องนี้ให้ชัดเจนและนำเสนอเป็นแพ็กเกจให้รัฐบาลเขาพิจารณาดีไหม หรือต้องการตลาดนี้ไว้สำหรับพวกเรากันเองไม่ต้องการให้ใครเข้ามาเกี่ยวข้องเราทำของเราเองซึ่ง หนึ่งมันจะช้า สอง ลูกค้าที่เป็นเครือข่าย ที่เขาจะมาจากข้างนอกเนี่ยก็จะจำกัดลง เพราะมันเป็นกีฬาสากลไปแล้ว เพราะมันเป็นกีฬาที่ มี network ทั่วโลกแล้ว มันการที่จะจำกัดตัวเองว่าต่อไปนี้เรื่องกอล์ฟเรื่องสนามกอล์ฟเรื่องธุรกิจกอล์ฟจะต้องเป็นของคนไทยเท่านั้นเนี่ยต้องไปคิดกันดีๆว่าเราต้องการทุนเพิ่มไหมเราต้องการเทคโนโลยีเพิ่มไหมเราต้องการ คนมาร่วมกิจการเป็น partner เป็น strategic partners กับเราหรือไม่กฎเกณฑ์เงื่อนไขต่างๆมันเป็นยังไง ท่านก็ต้องไปคิด ผมไม่ทราบอยู่ในหลักสูตรหรือยังแต่สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ จำเป็นจะต้อง ไปมองทางด้านกฎหมาย มองในเรื่องกฎเกณฑ์มองในเรื่องของ ผลประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นมองในเรื่องของเทคโนโลยี expertise ที่เราจะนำเข้ามาเพื่อ